สวัสดีนะครับผม สวัสดียามมื้อเช้านะครับ พามาเบิ่งข้าวมะลิดอนะครับ ข้าว กข 15 กำลังซุ่มนะครับ บ้านผมเอิ้นกำลังซุ่มนะครับ ออกฮวงเบิดเพิ่นก็เอิ้นข้าวกำลังซุ่มครับ ครับ สำหรับข้าวนี่ผมก็ดำเอานะครับ ใช้วิธีปักดำ เป็นข้าวบ่ได้ใส่ปุ๋ยนะครับ ฉีดน้ำหมักหอยเชอรี่ไปสองรอบนะครับ ฉีดรอบแรกก็ปักดำได้เดือนหนึ่งนะครับ แล้วก็ฉีดรอบสองก็ก่อนข้าวตั้งท้อง 15 มื้อนะครับ ผมว่ามันงามเกินไปนะครับ ผมเลยบ่ได้ฉีดดุนะครับ นี่ก็ล้มแน่แล้วครับ เริ่มล้มแล้วครับ เสียหายเบิดนะครับ ข้าวบ่ทันใส่น้ำนมนะครับ ล้มแล้ว สำหรับความสูงก็สูงคักครับ ประมาณเมตร 70 เมตร 80 ได้นะครับ ผมสูง 170 นะครับ เบิ่งข้าวครับ สูงท่วมหัวเลยนะครับ ครับ ก็เริ่มล้มหลายแล้วนะครับนี่ ฮวงกะพอเบิ่งอยู่ครับ ก็บ่ถือว่าน้อยว่าใหญ่ แต่ว่าก็เสียหายหลายแน่นะครับ ฝั่งทางพุ้นนะครับ ฝั่งทางพุ้นล้มหลายครับ ก็กำลังสิก้มนะครับ อีกอาทิตย์หนึ่งก็คือสิก้มครับ เริ่มใส่น้ำนม ก็สิเม็ดด่างเม็ดลายหลายนะครับนี่ เพราะว่าเพิ่นออกใส่ฝนนะครับ ช่วงนี้ฝนตกดุนะครับ สำหรับตัวนี้ก็เป็นข้าวมะลิ 105 นะครับ เป็นข้าวมะลิใหญ่ กำลังสอดครับ กำลังย้าย ตัวนี้ก็เป็นนาอ้ายนะครับ เพิ่นก็ใส่ปุ๋ยไปรอบหนึ่งครับ ก็งามของเพิ่นอยู่ครับ กะว่าสิถอกก็สิสูงกว่าผมอยู่ครับ แต่ว่าก็สิล้มคือกันล่ะครับ ก็สูงกว่านี้บ่อยู่ครับ เบิ่งครับ ถ้าเพิ่นล้มเป็นลายแนวนี่เพิ่นก็ย่อคอขึ้นอยู่นะครับ เพิ่นก็สิมีเม็ดแหน่อยู่ครับ แต่ว่าคันเพิ่นล้มทับกันแนวนี่เพิ่นก็สิเน่านะครับ ก็สิเสียหายไปนะครับ ตัวล้มทับกันครับ นี่ ล้มทับกันแนวนี่ก็เสียหายซื่อๆนะครับ ข้าวงามครับ งามแฮงโพด สำหรับคนที่อยากเฮ็ดน้ำหมักหอยเชอรี่ฉีดก็แนะนำว่าอย่าฉีดดุนะครับ <laughs> เพราะว่าข้าวงามแฮงนะครับ งามเกินไปมันก็ล้มนะครับ เสียหายซื่อๆ นะครับ แถวเพิ่นล้มก็ฮวงใหญ่ส่ำเด้อครับ เพิ่นงาม เบิ่งฮวงเพิ่นเดียวครับ โอ้ มีแต่ฮวงใหญ่ๆ นะครับ ฮวงใหญ่ๆ ยาวๆ ก็ล้มถิ่มเบิดครับ เพิ่นงามแฮงโพด แต่ว่าก็ใบบ่โค้งบ่เถื่อเลยครับ ใบตั้งดีนะครับ ใบเขียวใบตั้งดี แต่ว่าก็ล้มครับ บ่อยู่ครับ มันสูงแฮง ปานนั้นลมบ่ทันมานะครับ แค่ฝนซื่อๆ กับลมเล็กๆ น้อยๆ ฝนปีนี้ก็บ่ค่อยลมปานใดครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็พามาเบิ่งผลลัพธ์การใส่หมักหอยเชอรี่ในนาข้าวนะครับ ใส่ไปสองรอบ ผลที่ได้ก็เกินนะครับ เกินคาดครับ มันงามโพดนะครับ งามโพด ข้าวล้มนะครับ สำหรับอัตราที่ผมใส่ก็ใส่ประมาณครึ่งลิตรนะครับ ต่อน้ำ 20 ลิตรฉีดนะครับ นี่ผมใส่หลายโพดบ่นะครับ แต่ว่าก็บ่เกิดผลกับใบได้หรอครับ เวลาฉีดแล้วสองสามมื้อผมมาเบิ่งกับใบก็ปกตินะครับ บ่ไหม้บ่หยัง ก็เขียวปกติ ผมก็ฉีดแค่สองรอบนะครับ สองรอบก็เกินพอแล้วนะครับ สองรอบก็ล้มแล้วครับ แต่ว่าก็ขึ้นอยู่กับสภาพนาคือกันล่ะครับ แล้วแต่ดินครับ ถ้าดินบ่ค่อยงามก็ฉีดดุๆ แน่ก็โอเคอยู่ครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายนะครับ พามาเบิ่งข้าวล้มครับ <laughs> ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับ เอาไว้คลิปหน้าคอยติดตามรับชมกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ